เจริญพรค่ะอ่าโยมชื่ออะไรคะ
ชื่อบีค่ะ
อ่ามาปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านธรรมชาติ วังน้ำเขียวเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สองค่ะ
แต่ว่าเคยมาที่นี่มาก่อนใช่ไหมคะ
เคยมาที่นี่มาก่อนค่ะ
แล้วครั้งนี้ต่างจากครั้งที่แล้วยังไงคะ
ครั้งนี้ต่างจากครั้งที่แล้วยังไง ครั้งนี้ทำให้มีความรู้สึกว่าสามารถเอาธรรมะของพระอาจารย์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบง่ายๆเลยเจ้าค่ะ
อ่ายกตัวอย่างได้ไหมคะ
เออ การที่เราแบบทำให้เราเหมือนมีสติ สติในทุกช่วงเวลา ซึ่งแต่ก่อนเราก็คิดว่าตัวเราเองมีสติ แต่อาจจะยังไม่มากพอ อย่างเช่นพระอาจารย์คือให้กำหนดแบบว่าเออ เรายืนนะ เราก็ต้องรู้ เราทำอะไรเราก็ต้องรู้ แล้วก็ให้ทำไปด้วยทุกสิ่งที่มีสติค่ะ
อืมสาธุค่ะ ปกติโยมบีเอ่อเคยเข้ามาสวดมนต์ไลฟ์สดเป็นประจำใช่ไหมคะ
เข้ามาสวดมนต์ออนไลน์
แล้วก็เอ่ออะไรเป็นเหตุจูงใจให้เข้ามาร่วมสวดมนต์ออนไลน์ก่อนคะ
อืม บีพบศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านธรรมชาติเมื่อ ห้าปีที่แล้วค่ะ ก่อนโควิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนเรารู้สึกเราอยากสวดมนต์ หรือเราอยากปฏิบัตินะคะ เหมือนมันมีความคิดว่าเราอยากปฏิบัติ แล้วจังหวะอยู่ๆเพจศูนย์ปฏิบัติธรรมมันก็เด้งขึ้นมาใน เฟซบุ๊ก แล้วก็เลยได้เจอพระอาจารย์ในช่วงของปีใหม่ เจอใน
ค่ะ
เฟซบุ๊ก อะนะคะ เราก็เลยเข้ามาติดตามแล้วก็สวดมนต์มาเรื่อยๆ อืม ธรรมชาติของที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม มันเหมือนให้เราเห็นว่าเราได้อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เหมือนเรา เหมือนเราอยู่ที่ศูนย์ปุ๊บ เหมือนเราอยู่ที่บ้าน ก็คือเป็นความเรียบง่ายเหมือนที่พระอาจารย์บอกว่า ธรรมะก็คือธรรมชาติ อยู่ตรงไหนก็มีธรรมะได้
ค่ะ สาธุค่ะ แล้วเอ่อโยมบีมาจากจังหวัดอะไรคะ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ อากาศที่นี่แตกต่างจากที่บ้านไหมคะ
แตกต่างค่ะ
เอ่อเป็นยังไงบ้างคะ
คือว่าบุรีรัมย์อากาศที่ดีแล้ว แต่ที่นี่ดียิ่งกว่า คือตื่นมาปุ๊บเราพบความสงบ พบธรรมชาติ พบอากาศที่ดีมากๆ ที่พักสุดยอดค่ะ คือห้องพักส่วนตัวจริงๆ บรรยากาศแบบสไตล์รีสอร์ทมากนะคะ แล้วก็อาหารอร่อย ธรรมชาติ ปลอดสารพิษสารเคมี
แล้วเอ่อเพื่อนผู้ร่วมปฏิบัติธรรมล่ะคะ
น่ารักทุกท่านเลยค่ะ บอกเลยว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เข้ามาปุ๊บก็คือเหมือนรู้จักกันมาแบบนานมาก
อืมเป็นธรรมะจัดสรรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ บอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าการปฏิบัติธรรมน่าเบื่อ ต้องมานั่งสมาธิต้องมาเดินจงกรมต้องมานั่งทั้งวันต้องอะไรแบบนี้บอกเลยว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้บ้านธรรมชาติไม่เหมือนที่อื่นนะคะพระอาจารย์ท่านสอนแบบธรรมะซึ่งสามารถเข้าถึงได้และเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบง่ายๆเป็นธรรมะแล้วก็เป็นธรรมชาติจริงๆค่ะเชิญชวนค่ะทุกอย่างเป็นที่สัปปายะมากดีอากาศดีบรรยากาศดีแม่ชีก็ใจดีอาหารอร่อยห้องพักดีแล้วก็เพื่อนที่ทุกคนจะได้เข้ามาพบในคราวถัดไปต้องบอกเลยว่าน่ารักทุกท่านแน่นอนค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ เจริญพรค่ะ